อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยมันจะมีไหมมีแต่เปลือกหอยอะสิเนี่ย
อะไรนิดเจออะไร
มีแต่เปลือกหอยอะแม่ เนี่ยพี่เขาบอกมันดูได้ อุ้ยเจออีกแล้ว
เอาขึ้นไปน้องเลย
นี่เนม
นู่นเจอลูกแล้ว
เออ มีแต่ดิน อันนี้เป็นแมงกะพรุนมา คือมันแดงแบบ สุดๆเลยนะ ตั้งใจจะมาปิ้งย่างที่นี่ปิกนิกนะ เอาของกินมาเพียบเลยสรุป
อ๋อนะมันคือมันขาว
อืมอืม
มันเปลือกปล่อยมันเยอะ
เออ จริง แตกใหญ่มากจริงนะ มีสองก้อน เดี๋ยวถามโน้มันก่อนว่าโน้มันจะเอาไหม เอามาส่งทั้งหมดสิบกล่องนะคะ แล้วก็นี่เห็นเหลืออยู่นั่นกล่องหนึ่งนี่ก็เอามาด้วยนะ มีเอแคร์นะคะ แล้วก็มีหอยย่าง กินไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ตั้งใจจะมาเก็บปูเก็บหอย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ดูก็ไม่เป็น น่าจะต้องเดินไปไกลนิดนึง แต่ว่าเรามีคนหาเป็นหาเก่งมาด้วยนะ ไม่ต้องกลัว อันนี้อะไรอ่ะ จะบอกว่าเป็นสาหร่ายก็ไม่น่าจะใช่ เป็นกระจุกกระจุก อากาศไม่ดีเลยเมื่อกี้ฝนตกเปาะแปะ จะวิ่งหลบฝนยังไงอะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่มีต้นไม้ น้องซาร่าบอก โอ๊ยหนูไม่ลงหรอก ดูไปก่อนเขาเลยนำหน้าเลย กับพี่สาว เออเจออันนึงแล้ว โอ้ ดีดีดี เหมือนว่าน้องซาร่าเป็นคนเจอนะ เห็นชี้ ไม่ได้ยินเท่าไหร่ เนี่ยเรามาเก็บหอยแครงแบบเนี้ย แต่ว่ามันใช่ไหมน่ะเนี่ย มันจะมีไหม มีแต่เปลือกหอยอะสิเนี่ย
อะไรนิดเจออะไร
มีแต่เปลือกหอยอะแม่ พี่เอ๋ขอที่คุยบ้างสิ มีอีกไหม มีกี่อัน มาขออันหนึ่ง อู้มีแค่นี้เหรอ
มืออะมือนิด
เอาเอาเอา
เนี่ยเอา
เมื่อกี้ใช้มือคุยไปเลย ดูน้องฟิโอน่าบอกไม่หนาว ใส่กางเกงขาสั้น นิดเอากางเกงขายาวมาให้อยู่นะ น้องมันก็เอามา แต่ไม่มีใครใส่ น้องซาร่าอยู่นู่นเสื้อสีชมพู ไกลๆนู้นเลยนะ เห็นไหม เมื่อกี้ตะโกนมาบอกได้ แต่ว่ายังไม่เห็นเลยนะ ไปไม่ถึงหายากเหมือนกันนะเนี่ย คือนิดนึกว่าจะง่าย เนี่ยถ้าเราเจออย่างเงี้ยอย่าคิดว่าจะได้นะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแต่แบบมีแต่เปลือกอะ เดี๋ยวลองดูสักหน่อยสิ เห็นไหม แล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นขี้มันอะมันขึ้นมาขี้แล้วมันก็ลงไป แล้วนี่ถามพี่เขาถ้าเจอรูแล้วเราขุดเราจะเจอไหม เขาบอกไม่เจอนะ มันไม่มีอะไร เมื่อกี้นี้ก็ลองจิ้มไปหลายรูเหมือนกันไม่มีอะไรจริงๆทำไมเวลาดูใน TikTok อ่ะมันง่ายเหลือเกิน เดินไปทางไหนก็เจอ เดินไปทางไหนก็เจอ แล้วเจอแต่ตัว big ๆด้วยนะทุกคน แต่ว่าในความเป็นจริง อืมดูเถอะ <laughs> มีแต่เปลือกนะเนี่ย เนี่ยใช้ไม้เขี่ยแค่นี้ ก็ได้ละ มันไม่ใช่อ่ะ ดูบรรยากาศลมแรง น้องเขาอุตส่าห์ดูว่าน้ำลดช่วงไหนน้ำขึ้นช่วงไหน ช่วงนี้คือหาได้ แต่เราจะเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มันก็ต้องลองอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมีแต่ มีแต่เปลือกทุกคนไอ้อย่างนี้ก็บางครั้งก็ไม่ได้ว่าจะโชคดีนะ มันก็มีแบบดินอยู่ อย่าน้องเฟลน่าบอกอยากได้เปลือกหอย มีไหมเนี่ยช่วยไหมเนี่ยทุกคนลุ้นลุ้นลุ้น วัดไอ้นี่ก็ฟุ้นเดินแต่ว่าจะหาน้ำล้างก่อนทุกคน หวังว่าจะใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้น เนี่ยพี่เขาบอกมันดูได้ น่าจะใช่อ่ะทุกคน ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยหวังว่าจะไม่ใช่ดินนะ เนี่ย น้องฟิวน่าเจออันนึง นี่ คือถ้ามันปิดสนิทอย่างเงี้ยก็น่าจะใช่แหละทุกคน เพราะนี้แง้มแล้วคือมันแง้มไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยเราต้องลองเสี่ยงดูอย่างนี้ ได้อยู่นะเมื่อกี้ แม้ว่าเปลือกมันจะเยอะแต่ว่ามันอาจจะเป็นโชคดีของเรา แง้มไปแง้มไป เริ่มมันแล้วทุกคนถ้าเจอสักตัวหนึ่งแล้วเจอแบบติดติดกันด้วยอ่ะนี่ใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ย มาให้ดีใจแค่ตัวเดียวเองเหรอสามตัวนะสามตัวทุกคน เนี่ยเริ่มมันแล้วทุกคนถ้าเจอนะ ถ้าไม่เจอก็ไม่มัน อันนี้น่าจะใช่เห็นไหมมันเหมือนแบบดูสิโอ้หลอกกันอะ ทุกคนน้ำขึ้น ดู ลุงมาบอกว่าเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งคือน้ำมันจะท่วมไปเลยนะ เราต้อง โอ้ยตายแล้วฟิวนะคอมลูกน้ำท่วม นี่น้ำไล่มานี่เลย หนูมันคอม ยาโอเคเอาไปอีกคอมนิกสุดเดีย โนมันบอกโนมันเจอหอยแต่ว่าไปไม่ได้น้ำมันท่วมแล้วทุกคนจะหาหอยยังไงเนี่ย ต้องไปหาทางโน้น ดูดิลุงเขาบอกนะอีกชั่วโมงหนึ่งคืนเดี๋ยวน้ำเต็มเลยแหละ ดูดิไหลมาแล้วโอเคโอเค เนี่ยนี่
Oder ist leer?
แต่ว่ามันน่ามีแต่ ดินนะลูก
Oder ist es leer?
อืมมุชคุก น่าจะ โปเปียนเนี่ย เออมีแต่ดิน
Mm.
<laughs> น้ำท่วมน้ำท่วมอุ้ยตายแล้วเต็มตีนเลย โอ้เดี๋ยวน่าเจอตัวใหญ่ ไหนมาดูสิ เปียกเปียก ฮะ
สนุกไหม
สนุก
ดูเสียวน่ะ
อุ้ย โอ้อันนี้มันหอยอีกแบบหนึ่งเนาะอ่า อันนี้เปลือกหอยเอาไว้หาหอย หอยหาหอย นี่เลยทุกคน
อันนี้คืนนะ
อันนี้นี่เจอ ว้าย ตัวใหญ่มาก อันนี้ baby โอ้
อันนี้ baby baby เอาคืนนะ
baby เออ เอาคืนไปก่อน โอ้ ดูสิ อันนี้น้องแนมเจอ ว้าวซาร่าคุกมา ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆอิ่มเลยแนม
ใช่
<laughs> เนี่ยลองคุย โอ้ยเดี๋ยว ถัง ถังลอยน้ำ ลองขุดใช้มือเลยนะทุกคน เพราะว่ามันมัน มันหายากอะ่ะ
Disgusting.
อุ้ยเจออีกแล้ว
เอาคือ
นี่แนม
baby นู่นเจอลูกแล้ว
ว้าย
เจอลูกอย่างเดียว
ว้ายว้ายถังลอยถังลอยโอ้ยมันแล้วเนี่ยพอเจอเนี่ยอุ้ย
เอาลูกไหม
นี่ขุดไม่รู้
พี่นี่เอาลูกไหม
ฮะไม่เอาเนาะลูกมันเดี๋ยว เอาไว้ให้มัน อุ้ยแนมไม่เจออีกแล้วพี่ว่าแนมเยอะแยะเลย
เดินไปเรื่อย
ถังหาย ถังลอยน้ำมันรู้สึกว่ามันมีอยู่ในดินนะมันต้องขุดจริงๆด้วยต้องใช้มือกาวเอาอะเนี่ยเออจริงด้วย แต่ว่ามัน
ๆน่าพี่เจอใหญ่เลยอ่ะของอันอ่ะ
ไม่มีที่ขุด
Die hier ist, glaube ich, nicht gefährlich. Habe ich schon mal gesehen auf TikTok.
อันนี้เป็นแมงกะพรุน Lass mal แล้ว lass unten ลูกปล่อย มันไป
Ja, ich will Papa zeigen.
อ๋อจะไปพ่อดู
Oder ernst.
โอ้ยพ่ออยู่ไกลเกิน
Auf schon
แล้วมันจะตายไหมลูกอย่างเงี้ย
Ja, Wasser immer manchmal reinmachen. Ich such weiter, ich guck mal.
ดูหอยดีกว่า โอ้ย ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยใช่จริงๆด้วย เจอปลา เจอหอย เจอหอย ดีใจจังเลย ไม่สนปลานะ เจอหอยตัวหนึ่งก็นะ อุ้ยเจออีกแล้ว นี่ ว้ายทุกคน โอ้ยโชคดีจังเลย ได้หลายตัวแล้วนะ มันต้องลองคุยดู ถังก็คอยแต่จะหนี
Die Mama, die findet hier immer die Großen, ne?
อย่ามูซิมาโซริติกรัม <laughs> น้องซาร่าบอกแม่เจอแต่ตัวใหญ่
Mann, ich krieg wie mein Arsch immer nasser wird.
เนี่ยต้องลอง ลองดูลองดูเผื่อเจอ ก็คุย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  แนมบอกเจอปลา น้องมันบอกพอแล้วน้ำขึ้น น่าจะได้อยู่ตัวสองตัวไปตั้งนาน แม่นี้ก็ไม่ได้เลย นี่กับฟิโอน่าได้เพิ่มอีกประมาณสามสี่ตัวนะ ได้เพราะว่าโชคดี ลองคุยคุยดูแล้วเจอ อืมเฟียวหน้าไปทางโน้น นิดพอแล้วนะ เพราะว่านิดเอ่อคันมือนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเห็นไหม แขนนิดแดง ขานิดทั้งแดงทั้งบวมเลยนะ เนี่ย คือถ้าเลิกขึ้นอ่ะ จะไม่แดงขนาดนี้นะ เนี่ย อันนี้คือแดงแล้วก็บวมนะคะ เพราะว่านิดแพ้อากาศเย็น มันจะคันแล้วก็แบบบวมแบบ อืม แบบถ้าเกานะ คือมันไม่หยุดเลยอะ ต้องรอมาสิบห้านาทีถึงจะหายนะคะ แต่ต้องเข้าไปนั่งในรถ เปลี่ยนกางเกง เสื้อก็เปียกนะเนี่ยตรงแขนนะคะ ถามว่าสนุกไหมสนุกนะ แต่ว่ามันได้ไม่เยอะ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ด้วยล่ะ เนี่ยได้แค่นี้เองอะทุกคน
เอา
นี่
มึงจะเอาใส่ลงกันเขาเอา
แล้วก็เปลือกหอย นี่ของแม่ได้แค่นี้
กินด้วยกันอยู่ดี
อืมนี่โนมันได้สิโอ้โนมันอันนี้ปล่อยเขาไปเถอะ
โอ้ได้ตั้งสามตัวสิ
มันสุดไคล เนี่ยตัวน้อยหนึ่งใครเอามาให้เนี่ย
แล้วมึงจะวางที่ไหนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันก็อยู่ เดี๋ยวมันก็ไม่ไม่มันไม่ตายแม่ เนี่ยพี่เอกเขาขุดเยอะแยะ
เดี๋ยวมันก็ตาย ตายเนี่ย โอ้ยมันพุดมันกูเห็นมันได้ตัวเดียว
ฝนตก นิดได้กุญแจรถโนมันมาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ หนีฝนหนีอากาศหนีความหนาวก่อน ยอมแพ้ ส่วนคนอื่นเขายังหาต่อนะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นู่น ไม่ยอมถอยเลย หลายๆคนเขาก็เริ่มหนีแล้วนะ หลายๆคนก็สู้ต่อ ดูมือนี้เถอะทุกคน คือมันแดงแบบ สุดๆเลยนะ พอถอดถุงมือ ไกลนะเนี่ยเห็นแบบเนี้ย เดินนาน เราขับรถมาจากตรงโน้นมาจอดตรงนี้ น้องซาร่าบอกว่าหิว บังเอิญว่าหันมาเห็นรถฟู้ดทรัค อยู่ตรงนี้นะ ก็เลยเดี๋ยวจะหาอะไรกินนะคะ ให้เด็กๆกินก่อน ส่วนผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะ เราเอาอาหารมาด้วยนะคะ ตั้งใจจะมาปิ้งย่างที่นี่ปิกนิกนะ เอาของกินมาเพียบเลย สรุปฝนตกอย่างที่เห็นเลยนะ พื้นเปียก แต่ว่า เอ่อ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ตกแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนกินอะไรดี อันนี้สั่งมาลองนะ น่าจะเป็นไส้กรอกโรยหัวหอมแล้วก็ซอส เขาเรียกว่าฟิกาเดลอะไรก็ไม่รู้อะประมาณนี้แหละ แล้วก็สั่งไก่มาหนึ่งถัง เฟรนช์ฟรายซอส
เออแบบอันนั้นเอาหยิบไก่กินอ่ะ
พวกเราแวะมาเข้าห้องน้ำเลยพามาดูบรรยากาศท่าเรือ เป็นท่าเรือเล็กๆ ดูโนแมนดูวิว อืม ชื่น แฟนของเพื่อนแม่นะคะ บรรยากาศรอบๆ หนูมันเรียก อีกคนหนึ่งนะ เรียกน้อง ชื่อแนม มีปลาไหม หอยก็หายาก ได้อยู่ไม่กี่ตัวนะ ช่วยกันตั้งหลายคนได้แบบหอยน่าจะสักสิบยี่สิบตัว พามาดูวิวอีกมุมหนึ่งน้องเขาพาขับรถเล่น ตั้งใจว่าจะไปหาที่เก็บหอยที่อื่นนะ แต่ว่าน้ำขึ้นหมดแล้วน้องบอก ตรงนี้เขาก็มาดำน้ำกันนะ เป็นจุดที่เขาลงดำน้ำเห็น แต่ละคนใส่ชุดดำน้ำกันนะ ดูเลือกหอย <laughs> น้ำมันจะหมดขับรถได้ประมาณร้อยโลร้อยห้าสิบโลมากสุด เก็บหอยไปฝากเพื่อนบ้านไปโชว์ เขาบอกว่าเก็บได้นะ เขาไม่ว่า Ja, hat Nem gesagt.
Und dann Gerät nach Benzin ist doch schön, dann war
เออ ที่ เยอรมันมันยาก นิดนึง แต่ไม่รู้ว่าเอาไปแล้วแหละ เปลี่ยนที่หอยกันอีกแล้วมันจะเป็นไปถึงป่านู่นเลยนะ ปลายทาง ฟิโอน่าไปเก็บหอยเมื่อกี้ไม่เก็บไม่เก็บนะนี่เก็บมาให้นิดนึงนะคะ น้องดีใจมากเลยครั้งนี้บอกเดี๋ยวหนูไปด้วย <laughs> ลงไปเก็บหอยก่อนเลยนะ ไม่ได้หอยไปกินได้หอยไปโชว์ก็ยังดี น้องเขาบอกว่าสามารถเก็บหอยไปได้คนละสิบกิโลกรัมนะ รวมปลาด้วยอะไรด้วยนะคะหมึกอะไรเงี้ยนะถ้าได้ แต่ว่าบังเอิญมันไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามาเที่ยว มาดูอะไรใหม่ๆบ้างนะ น้ำมันขึ้นอ่ะ
Das sind alles Muscheln hier.
ย่า เป็นหอยอีกแบบหนึ่งเนาะหอย ป่นๆ อันนี้เป็นคล้ายๆหอยแครง
Die sind für mich zum Basteln. Die benutze ich zum Basteln dann.
อือฮึ อันนี้เป็นหอยอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กๆ คือถ้ามองไม่ดีไม่รู้ว่าเป็นหอยเลยนะเนี่ย เพราะมันป่นไปหมดเลย เหมือนหินเลยนะ
มันมาที่พร้อมกันไม่ได้นะนี่มันมีทรายขาวเยอะแล้วตรงนี้มันจะมีหอยเยอะ
อ๋อ
ตรงก็เยอะตรงนี้ก็เยอะ
อืมทรายขาว
พอมาแล้วมันพอนะมันคลื่นมันขาว
อืมอืม
แล้วแบบเรือปล่อยมันเยอะ
เออ จริง แตกละเอียดหมดเลย ดูสิสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยเนียนๆแบบสวยมากอะ ดูฟิโอน่า
คราวหน้า ต้องมาค้าง
ใช่ใช่ต้องมาค้างที่มันไกล คณะต้องมานอนที่นี่เลย มาแวะซื้อขนม ที่นี่ขนมอร่อยมากเลยนะคะ บางอย่างคือต้องซื้อกับเยอรมันเลยนะ เอ่อ นิดมาสั่งเอาไว้สิบกล่องนะคะ ที่นิดชอบ แล้วก็เมื่อกี้แม่น่าจะซื้อแบบนี้ไปนะ กล่องใหญ่หนึ่งกล่อง แล้วก็ เอ่อ นี่เป็นเค้กที่นิดสั่งนะ นี่เลย หน้าตาแบบนี้นะคะ นิดสั่งไปสิบกล่อง อันนี้เหลือกล่องสุดท้ายนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นิดอาจจะเอาอะไรไปเพิ่มหรือเปล่า
อันนี้อร่อยด้วยนะ
อันนี้ก็อร่อยนะ อันนี้ซื้อไปลอง
อร่อย เป็นลูกใหญ่
เอออ๋อ เป็น Winter Boy คือเป็นเอแคร์ก้อนใหญ่นะ อันนี้ โอ้โห ใหญ่มากจริงนะ มีสองก้อน เดี๋ยวถามน้องมันก่อนว่าน้องมันจะเอาไหม อืม มีแต่น่ากินอะ ดูดิ อันนี้ก็น่ากินเนาะ มาครอนส์
อันนี้มันเค้กอะไรเนาะเนี่ยเนาะ
White chocolate cake ช็อกโกแลตขาว ได้แล้วเขาเอามาส่งทั้งหมดสิบกล่องนะคะ แล้วก็นี่เห็นเหลืออยู่นั่นกล่องหนึ่งนี่ก็เอามาด้วยนะ มีเอแคร์นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นไส้แอปเปิลนี่ซื้อแบบก้อนเล็กไปด้วยนะ มีทั้งก้อนเล็กแล้วก็ก้อนใหญ่ น่ากินนะแนม
อันนี้ทำเองได้นะ
ก็น้ำตาลเคลือบอะเนี่ย ตรงเนี้ยพี่ทำไม่เป็นอะ
อันนี้แค่น้ำตาลธรรมดา
ต้องคิด ต้องคิดก่อนว่าทำยังไง ต้องแบบ
เอาเดี๋ยวให้ recipe
คือที่ที่เยอรมันอะมีตัวแป้งขายเนาะสำเร็จรูปอะ แต่ว่ามันอร่อยอะ แล้วก็ได้เนื้อไปย่างสำหรับวันนี้นะ วันนี้กินปิ้งย่างกัน โอเคไปต่อ ว่าจะดูขนมปัง นี่ได้อันนี้ไปกล่องนึงให้เพื่อนบ้าน แล้วก็คือขนมเขาดูน่ากินทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ได้อันนี้ไปให้น้องซาร่ากล่องหนึ่งนะคะ ก็เคยเห็นอยู่นะที่เยอรมันแต่ไม่ค่อยซื้อกิน แต่แม่เคยซื้อกินอยู่นะ เป็นไส้ชีสไม่รู้ว่าอย่างอื่นเป็นยังไงนะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ นิดพามาดูหอยที่เราเก็บกัน อืม กี่คนเนี่ยไป ทั้งหมดเก้าคน แต่ว่ามีสองคนฝรั่งนะที่ไม่ได้ช่วยเก็บหอย แล้วดูสิ ถือว่าได้น้อยมากเลยอะทุกคน ไม่พอกินนะทำไงดีอะ พี่เขาใส่พริก เออ มันก็เป็นไอเดียดีเนาะ นิดเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ จะได้ทำให้พริกเขาแบบคายดินออกมาเนาะ อืม นิดจำได้ อันนี้นิดเป็นคนเจอ หอยใหญ่สุดเลย <laughs> กำลังจะปิ้งย่างกินกันนะทุกคน เดี๋ยวนี้พาไปดู อาหารเย็นของเรา
แต่ล้างสะอาดแล้วนะน่ะ
อืม อืม พี่เขาล้างสะอาดอย่างใจ นี่เราจะทำปิ้งย่างกันตรงนี้ แล้วก็ปิ้งเนื้อตรงนี้ ก่อไฟแล้ว นี่เป็นเนื้อที่ซื้อมา ไม่มีเวลาหมักนะ ได้หอยมาน้อยไม่พอกินก็เลยต้องไปซื้อหมู เครื่องบิน บ๊ายบาย เมนูวันนี้มีจิ้มจุ่มปิ้งย่าง กุ้งหมึก ไส้กรอก อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานไทย แล้วก็เป็นฮอทดอกไทย คะน้าวุ้นเส้น อันนู้นเป็นหมูหมักเนื้อหมัก หอยย่าง กินไหม Willst du essen? Willst du essen?
ถ้าไม่หิวไม่ลงมา
น้องสลาบอกไม่กิน
Ich mag das nicht.
อืม ไปเก็บแต่ไม่กิน
บอกลง
Wo ist die Gemüse?
เร่มาหลังนั่นก็ได้
โอ้มาม่าลืมตักผักให้เหรอ
ให้ลุงพักก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปรับยายก่อนก่อน
น้องซาร่าอยากได้ผัก
ส่งได้พ่อไอ้แม็กไง
นี่โนแมนย่างอยู่นี่ แล้วก็กินเลยนะ เตาย่างสองเตา
Kann probieren.
ทริปฮอลแลนด์ก็จบลงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้องขับรถกลับบ้านไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม หรืออาจจะเที่ยวต่อก็ได้นะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ